สวัสดีทุกคนด้วยนะก็มาอยู่กับผม Mister Prepper part ที่สองแล้วนะครับกับเกม กับผมช่อง BurstBlood นะโอเคพูดผิดพูดถูกพูดงงไปหมดแล้วเพราะว่าเพิ่งเพิ่งลุกจากเตียงมา <laughs> อย่างแรกเราหิวเราก็กินก่อนแล้วแล้วเราก็ อ่ะเดี๋ยวกินก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะกินสักสองชิ้นเลยแล้วกัน ตอนนี้นะครับมีปัญหาอยู่ที่ว่านะครับเรามาปลูกไว้ข้างบนครับซึ่ง อ่า Mister Prepper ก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเจ้าสองเจ้าคนนั้นอ่ะคงจะไม่ถูกใจแน่เลยไอเอเจนซี่ของเราครับความจริงเราต้องไปปลูกข้างล่าง ผมก็ดูก่อนว่ามันสามารถแก้ไขอะไรได้หรือเปล่า นอกจากเรื่องของผักแล้วนะครับก็ยังจะมีเดี๋ยวผมดูกันนะเอ้ยมันเก็บได้ เดี๋ยวผมจะเก็บลงข้างล่างเลยครับนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของอะไรนะหมาป่าที่เราจะต้องไปเคลียร์ฮะ ให้กับ ชื่ออะไรนะเจนนี่ใช่ไหมใช่เราจะต้องไปเคลียร์ให้เขาด้วย แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมเอามาปลูกข้างล่างก่อน โอเคการที่เราจะปลูกได้อ่าเราต้องขยายพื้นที่ฮะ กดไปเลย บิวครับ <laughs> ท่อลงไปเรื่อยๆโอเคเราสามารถเจาะอีกได้ไหม เฮ้ยเจาะได้เรื่อยๆเลยเหรอ ผมไม่รู้นะว่าการเจาะมันจะเสียค่าอะไรหรือเปล่าแต่ stamina ของเราลดครับแต่ผมไม่รู้ว่าเวลาที่มันผมคิดว่าเวลามันมีผลหรือเปล่านะน่าจะมีมั้งแต่ว่าเดี๋ยวผมเจาะไปก่อนแล้วกัน บิวครับอืม โอเคเดี๋ยวผมไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราอ๋อรู้แล้ว การสร้างอ่ะมันก็เท่านั้นแหละแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราจะต้องมีบันไดด้วยไงเออ บันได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 บันดาลลงบันไดบันทึกให้จำจนดีใช้เหล็กครับใช้เหล็กสามชิ้นเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าผมซุกอะไรไว้ตรงนี้ <laughs> ผมก็จำไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ตรงกล่องนี้ครับผมเปิดเลย อ๋อมีแต่ของไม่จำเป็นฮะเดี๋ยวเราไปเอาของจำเป็นก่อน no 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 ไม่ใช่ตรงนี้ผมจำเป็นที่จะต้องอ่าซื้อของที่ตรงนี้ป่ะ ใช้เหล็กอีกสามชิ้นใช่ไหม เหล็กซื้อตรงไหนน่ะอ่าเหล็กอยู่ตรงนี้ฮะใช้ทั้งหมดสามชิ้นแต่ทำไมเรายังซื้อไม่ได้ อ๋อมันเป็นเซลล์ถ้าบายจะเป็นตรงนี้ต้องเป็นที่นี่หรือเปล่าไม่ใช่เอ๊ะ ทำไมเราถึงซื้อเหล็กไม่ได้ครับ ไม่ไร งั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันผมไม่ไม่ชัวร์ว่าทำไมถึงซื้อไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองปลูกข้างล่างกันดูอีกสักรอบหนึ่ง คิดว่าน่าจะปลูกอ้าวอ้าว อ้าว อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่คือผลผลิตที่เราทำพลาดใช่ไหมทำพลาดมันก็จะเละเทะอย่างนี้เลย เราต้องใช้ดินฮะแต่ว่าดินเรามีแล้วเราก็แค่เอามาคราฟ เริ่มใหม่ เราเริ่มกันใหม่ดีกว่าใช้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะห้าป่ะ คราฟเลยห้าครับ โอเคเราได้มาทั้งหมดห้าชิ้นแล้วรู้สึกว่าจะเป็นนี้อ๋อนี่ไงความจริงมันก็ไม่ได้หายไปไหนนี่ว่า อ่ะปลูกเอา <laughs> ปลูกไม่เสร็จเหรอเอาใหม่ อ่ะปลูกหนึ่งอ่ะปลูกสองฮะปลูกสามสามไม่ได้สี่ไม่ได้ ถ้าปลูกชั้นอื่นก็ต้องมี เนี่ยปลูกได้แต่เรายังลงไปไม่ได้ฮะตอนนี้ปัญหาเกิดฮะ เดี๋ยวผมมาดูก่อนว่าเราจะสร้าง อืมเราจะสร้างสะพานต้องอ๋อมาดูแล้ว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 เก็บได้ไหมเก็บได้ไหมเก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ <laughs> ประหยัดซื้อประหยัดใช้ครับทุกคน อ่าหาที่ลงไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะผมเก็บไอ้นี่กลับเข้าไปก่อนบันไดตอนนี้มีอันเดียว <laughs> รันทดชีวิตไม่มีไฟด้วยครับตรงนี้ โอ้ my god แต่ภารกิจให้เรามาทำในบังเกอร์ ไม่เป็นไร โอเคสองที่ขึ้นฮะ <laughs> แล้วก็เก็บ โอเคแล้วเราก็ต้องเอาบันไดมาใส่ตรงนี้ฮะ โอ้ติดผมว่ามันมันมันต้องไม่ใช่วิธีนี้ไม่ใช่วิธีนี้แน่เลยฮะเราทำทางเชื่อมได้ไหมอืมเดี๋ยวกันนะอ๋อเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวผมดูภารกิจกันดีๆก่อนตอนนี้ปัญหาเกิดฮะปลูกห้าในบังเกอร์ของเราอ๋อผมรู้วิธีแก้แล้วทุกคน เราก็มาปลูกตรงนี้เลยดีกว่าเดี๋ยวเอาบันไดลงตรงเอาบันไดข้างล่างนี่กลับมาก่อนฮะ ลงไปฮะ เก็บให้หมด อืม แล้วเดี๋ยวเราปลูกข้างบนนี้แล้วอ่าโต๊ะ craft เราเอาไปไว้ช่องอื่นแทน แบบนี้น่าจะ work กว่าฮะ เพราะตรงนี้รู้สึกว่าน่าจะได้ห้าพอดีนะในความคิดผม โอเค เก็บ เก็บก่อนเก็บก่อนโอเค สาม ไม่ไม่ได้ฮะ ได้แค่สี่อัน งั้นเดี๋ยวผมเอาลงไปข้างล่างอันหนึ่งยังไงก็ต้องเอามาไว้ข้างล่างก่อนตอนเนี้ย โอเคสี่แล้วอันสุดท้ายสวยโอเคขึ้นฮะ เก็บเก็บ ใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ อ่าใส่ข้างบนทีนี้เราก็เอาโต๊ะคราฟวางตรงนี้ เอาไม่ได้พื้นที่เต็มฮะไม่เป็นไร เดี๋ยวโต๊ะคราฟเราเก็บไว้ก่อนเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วแต่เราก็ต้องไปหาเมล็ดพันธุ์ใหม่หรือเปล่า แล้ววิ่งขึ้นวิ่งลงอ๋อนี่ไงเมล็ดพันธุ์ก็มีอยู่แล้ว <laughs> วิ่ง วิ่งขึ้นวิ่งลง โอเคใส่ใส่เข้าไปเถอะครับเออ quick plant ได้ไหมเออ quick plant ได้ฮะ เหมือนใช่ผมเหมือนเห็นอยู่แวบๆอ่ะแล้วเราก็ต้องมาเก็บ <laughs> โอ้ my god ทำไมมันไม่ให้เราซื้อครับผมไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราค่อยเคลียร์กันเนาะอืม มันอาจจะติด quest ติดอะไรอยู่หรือเปล่า อ่ะ quick plant quick plant quick plant โอเคขึ้นข้างบนฮะ ต้องการน้ำโอเคเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไฟด้วยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเก็บก่อน <laughs> ลันทดชีวิต โอเคเก็บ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  อะไรกันครับเนี่ย อ่าต้องการแก้วประมาณหนึ่งฮะเพื่อทำไฟเพิ่มอืม ต่อไปก็เป็นน้ำ ตักน้ำไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะลงไปรดข้างล่างครับอชเวฟอชเวฟอชเวฟโอเคแล้วก็เหลือตรงนี้อีกอ่าเก็บแล้วแล้วเราก็ลากลงมา <laughs> ลันทดชีวิต โอเคลงข้างล่างครับรดน้ำแล้วถ้าเกิดต้องการแสงเราก็จำเป็นที่จะต้องคราฟเดี๋ยวเรา โอ้ ชีวิตชีวิตยุ่งยากเหลือเกินฮะตอนนี้ เพราะอุปกรณ์มันไม่ยอมให้เราซื้อครับมันก็เลย ต้องใช้น้อยใช้ซ้ำกันไปอยู่อย่างนี้ก่อนแล้วฮะ โอเคแล้วเราก็จะเอาโต๊ะคราฟ ไม่มีมุมให้วางโต๊ะคราฟเลย โอเคครับ เราจะคราฟไฟ wall lamp ฮะ ต้องใช้กระจกกระจกเรามีเรามีอยู่แล้วแต่อืมกระจกไป craft ยังไงนะเนี่ยมันมีอยู่ตรงเนี้ย ใส่ craft ได้ไหมอ๋อนี่ไงเรากดตรงนี้เออ โอเค โอเคมีสองอันแล้วตอนนี้เราก็ทำ lamp สองอัน อ่า โอเคค่าค่าความเหนื่อยเราจะหมดแล้ว โอเคยังเหลือเวลาอยู่ฮะ เหลือไหมไม่เหลือเดี๋ยวผมขึ้นไปนอนก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดไฟกัน ใกล้จะเป็นลมแล้ว โอเคโอเคโอเค sleep sleep <laughs> สรุปแล้ววันนี้ไม่ได้ทำอะไรครับมัวงงกับของฮะ อ่ะแล้ววันที่วันที่สามผ่านไปอย่างรวดเร็วครับวันที่สี่เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมเก็บของที่น่าสงสัยไว้นะเพราะว่าเอเจนซี่จะมาหาเราอีกแล้ว โอ้ my god ขยันมาจริงๆเลยโอเคนะวันนี้เราก็มาเข้าสู่วันที่สี่เราจะต้องหาของกินก่อนตื่นเช้ามาไม่ต้องคิดเลยว่าจะทำอะไรเราหาของกินก่อน อ่า อาหารกระป๋องเรามีเราใช้ให้เกิดประโยชน์เดี๋ยวเราลงมาข้างล่างกันนิดนึง เราคราฟกันได้แล้ว wall lamp อ่าเดี๋ยวเราเก็บ อ่าเก็บโอเคมีการอัปเกรดได้ด้วยนะ อืม ติดไว้ดวงเดียวน่าจะพอครับ เอ้ย ต้นไม้ตาย หรือเปล่า เขาบอกให้ check again เหรอ ดูดิ ได้ได้ได้ยังรอดอยู่คิดว่าน่าจะรอดนะ เดี๋ยวเรารดน้ำกันก่อน <laughs> แต่ข้างล่างอ่ะที่คืนที่แล้วอ่ะมันไม่มีไฟไฟมันลงไปไม่ถึงครับเพราะเราไม่ได้ติดไฟ ไม่เป็นไรรันทดชีวิตเอาน้ำกันโอ้เอาไม่พร้อมน้ำไม่พร้อมโอ้ my god มีตรงไหนน้ำพร้อมบ้างอืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยกลับมาน้ำไม่พอไม่เป็นไรเราค่อยกลับมาแต่ว่าตอนนี้เรากล่องเราใส่ของที่เราไม่จำเป็นก่อนแก้วนี้ไม่ได้ใช้แล้วอ่าดินด้วยเอ้ยเต็มว่ะเดี๋ยวเราถังขยะเราจะไม่ใส่ในถังขยะเราจะไม่ทำอย่างนั้น โอเค ตู้นี้เออมีของให้ใส่ฮะอันนี้คืออะไรเงินเก็บดีครับรออะไรมีสิบแปดบาทแล้วสิบแปดดอล เออเรายังไม่ได้เปิดแต่ละตู้ดูเลยฮะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนตอนนี้ผมก็เห็นนะว่าข้างในก็จะมี นี่ไงมันมีปุ๋ยอยู่แล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเลยทุกคน อ่าแต่ในนี้ไม่มีอะไรฮะไม่มี เรามาดูถังขยะดิ อ่าไม่มีไม่มีไม่มี อ่ามีตู้ไหนเปิดได้อีก <laughs> อันนี้คืออะไร Basic Bait เฮ้ยเหยื่อล่อครับทุกคนเรามีเหยื่อ เอาละฮะ เป็นเรื่อง เรามีเหยื่ออย่างนี้เราก็น่าจะไปจัดการเจ้า ไอ้นั่นได้แล้วอะเอ้ยแล้วนี่คืออะไร Erotic Bat Bait มีเหยื่ออีกอย่างหนึ่งด้วยเหรอ เอาละฮะทุกคน เรามาดูภารกิจของเรานะครับจะต้องไปที่ป่านะแล้วก็ทำการซ่อม ropeway ด้วยแล้วก็จะต้องไปจัดการเจ้าจิ้งจอกด้วยแล้วก็ทำไอ้นี่เช็ค Ultimate Escape เหรอได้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 เดี๋ยวเราไปเช็ค Ultimate Escape ก่อนดูว่ามีอะไรที่เราทำได้ไหมซูมเข้ามาฮะ อืม วิธีการที่จะหนีเหรอ รถ เครื่องบินหรือจรวดไม่ไม่ไม่มาดูบ้าเกินไป <laughs> มันดูบ้าเกินไปเอาอะไรใส่ไม่ได้เลยเนี่ยอ่ะปิดก่อนแล้วกัน ต้องการแผนมากกว่านี้ เราต้องหา inspiration ครับ ต้องไปหา inspiration ใหม่ แผนน้อยเกินไป <laughs> ต้องไปหา inspiration ได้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 เดี๋ยวแผนการหลบหนีไว้ก่อน เราเอ้ยมี เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านอุ้ยเพื่อนบ้านเต็มเลย เขามาทำอะไรคนนี้ อ๋อสวัสดีครับ เอ้ยเอาจดหมายมาให้ว่าแล้วเชียวกำลังอยาก ได้อะไรใหม่ๆ <laughs> Inspiration <laughs> เราได้ inspiration ใหม่ผมว่าน่าจะเป็นอันนี้แน่นอน อ่ะแล้วก็มีจดหมายมาสองอันเดี๋ยวเราลองเปิดอ่านกันดูแล้วกันฮะ ขอบคุณคุณลุงจดส่งจดหมายด้วยฮะ เรามาดูกันอืมก็คืออันนี้ครับมันเหมือนเป็น checklist นะครับว่าของที่ต้องมีประจำบ้านครับก็จะมีประมาณนี้ว่ามีอะไรกี่ชิ้นกี่ชิ้นเขาบอกว่าถ้าเกิดเราจะเอาของพวกนี้ไป craft อ่ะก็ craft แค่เท่าที่จำเป็นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดของน้อยเกินไปไงครับเอเจนซี่ก็จะสงสัยแล้วก็จะมาบ่อยขึ้นนั่นเองโอ้โห ถึง Mister Prepper คุณไม่รู้จักฉันหรอกแต่ความพยายามของคุณนั้นสะดุดตาฉันมากเลย คุณเป็นคนที่น่าสนใจนะ Mister Prepper ในขณะที่คนในเมืองนี้ไม่มีใครน่าสนใจเลยทุกวันนี้ ฉันรู้นะว่า road trip ของคุณนะมันไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ แต่ถ้าฉันได้แนะนำบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่า คุณไม่จำเป็นที่จะต้องยึดติดอยู่แต่กับบนบก บางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจฉันได้แนบไว้แล้ว มันอาจจะดูแปลกไปสักนิดหนึ่งในเรื่องของดีไซน์ และก็อาจจะดูบ้ามากด้วย แต่ฉันเชื่อว่าคุณสามารถที่จะทำได้นะ Mister Prepper อย่ากลัวไปเลย ความลับของคุณปลอดภัยกับฉันนะ และฉันจะส่งจดหมายมาใหม่ในเร็วๆนี้ อ๋อ เจ้านี่น่าจะเป็นคนที่ส่ง inspiration มาครับ น่าสนใจจริงๆ ไม่รู้ว่าใครว่าเขาคือใคร แต่ว่าดูเหมือนว่าเขาจะมีประโยชน์กับเรานะ บางทีเขาอาจจะมีของที่น่าสนใจที่อยากจะให้เราอยู่นะ บางทีเขาอาจกำลังจะรอที่จะซื้อแลกเปลี่ยนกับเราอยู่ด้วย อืมโอเค ผมก็ว่าตาลุงเขายืนรออะไรยืนเพื่อจะมาพูดอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวเราเอาอันเนี้ยไปเป็น inspiration ครับ Rocket Photo นี่แหละ <laughs> ใส่ไปเลยนะ inspiration อันนี้แหละแผนต่อไปของเรา คำนวณแผนกันครับ แผนในการหลบหนีครั้งนี้ อุ้ยเราจะต้องใช้หินห้าสิบเหล็กยี่สิบแล้วก็กระจกสิบชิ้นฮะ ได้ได้ได้ไว้ก่อนไว้ก่อน <laughs> แปะอันเบลเลอร์เลย แปะอันเบลเลอร์เลย ผมว่าเราจะต้องนอนพักสักนิดหนึ่งนะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะไปไม่ถึงป่าแน่เลย ขอ nap สักหน่อยอืม it's okay พอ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  <laughs> นอนเยอะเกินครับ ตอนนี้บ่ายสองครึ่งแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปข้างล่าง mission คือเคลียร์แล้วใช่ไหม โอเคเคลียร์ฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปหาเจ้า อ่า ไปที่ป่าก่อนฮะ เก็บทรัพยากรแล้วเราก็จะต้องจัดการกับเจ้าจิ้งจอกด้วย แล้วก็ยังจะเป็นเรื่องของ ropeway อีกที่เราจะต้องเคลียร์ ropeway ถ้าเกิดแปลเป็นไทยน่าจะประมาณกระเช้าป่ะ เป็นเหมือนกระเช้าท่องสำหรับท่องเที่ยว ขอเก็บทรัพยากรก่อนแล้วกัน เรียบร้อยฮะ โอเค กระเช้าของเราเนี่ยเราจะซ่อมได้ยังไงฮะ แต่ผมเห็นมันมีของอย่างหนึ่ง ต้องใช้บางอย่างในป่า อ๋อ น่าจะเป็นชิ้นนั้นแน่เลยทุกคนที่เราได้มาจากในป่า เดี๋ยวเราลองเอามาใส่ดูครับ คิดว่าน่าจะได้นะ อ่า ชิ้นนี้เลเวอร์ครับ อ๋อ มันสามารถที่จะใช้ซ่อม ropeway ได้นะ ในบางทีอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เราต้องลองไปใช้ดู ซึ่งผมไม่รู้นะว่าเลเวอร์ถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันประมาณว่าอะไร โอเค ใส่เลยอุ้ย ได้ฮะ ซ่อมเลยฮะใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง ก็มืดพอดีเนาะคิดว่า แต่เดิมเรียบร้อยเราเสร็จไปอีกภารกิจหนึ่งแล้วฮะ และภารกิจต่อไปก็คือ ไปจัดการเจ้าไอ้นั่นอะ เดี๋ยวเราดูนะเราเลเวลสองทำอะไรได้ไหม เอ้ย ได้แล้วทุกคน ตอนนี้เรามาในป่าเลเวลที่สองนะแล้วมันก็มืดพอดีซะด้วย อืมเราอาจจะเจอจิ้งจอกตอนนี้ก็เป็นได้ครับทุกคน แต่ตอนนี้เรามีไม้ที่จะต้องเก็บ วิ่งครับ Mister Prepper เราดูกันนะว่ามีอะไรให้เราเก็บบ้างอ่ะเรามาในป่าเลเวลที่สองแล้ว วิ่งดิ Mister Prepper อ่า ไปฮะ เราอาจจะเจอหมาป่าเขาจริงๆก็ได้แต่แล้วเราก็มีกับดักไว้แล้วด้วย เราอาจจะใช้จัดการมันได้ แต่ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในป่าเลเวลที่สองขีดสองฮะ และเหมือนอ่านี่เป็นเบอร์รี่ เก็บก่อน Danger Oh my god แล้วนี่คืออะไร อ่านหน่อย Hunter Club อ๋อ อันนี้นะก็คือเหมือนกับว่า Hunter Club เนี่ยครับ คือเราสามารถที่จะล่าสัตว์ที่นี่ได้เลย แต่ว่าพยายามล่าแบบมีจริยธรรมครับ ก็คือพยายามฆ่าให้มันตายในช็อตเดียว เราจะใช้วิธีไหนก็ได้แต่อย่าให้สัตว์มันทรมานครับ และถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำการล่าด้วยตัวของเราเองครับ ก็มีสองทางเลือกให้เราระหว่างการใช้กับดักหรือไม่ก็เหยื่อล่อนะครับ แค่นั้นเอง โอเคนะฮะ แค่นี้เราก็น่าจะล่าได้แล้วนะ พื้นที่สำหรับการล่าเราน่าสนใจดี เราต้องไปเช็คเรียกว่าอะไรทรัพยากรของเราซะแล้ว อ่า Hunted Unlock ครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะได้ล่าสัตว์กันครับทุกคน ไม่ part นี้ก็ part หน้า แต่คิดว่าน่าจะเป็น part นี้ เก็บทุกอย่างที่มีก่อนตอนนี้ Danger เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนิดหนึ่งนะฮะ มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว ขณะนี้เป็นเวลาสองทุ่มครับ มันมืดจนผมมองอะไรแทบไม่เห็นเลย แล้วตรงนี้ก็มีทรัพยากรอยู่แล้วก็ อุ้ย อุ้ย อันนี้น่าจะเป็นกระท่อมของยายคนนั้นที่เขาพูดถึงนะแต่ว่าตอนนี้มันมืดมาก ผม ผมว่าผมกลับก่อน <laughs> มืดจนผมมองไม่เห็นอะไรอะเดี๋ยวเราจะไปเจอตัวอะไรเข้า กลับก่อนดีกว่า อุ้ย ได้เรื่องอยู่ฮะ ถือว่า part นี้เป็น part ที่แบบค่อนข้างที่จะอัปเดตนะ โอเค เราเข้ามาข้างในฮะ เราดูข้างล่างดิเอ้ย ต้นไม้โอเคอยู่ เฮ้ย ตรงนี้ขาดน้ำลืมไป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  ขอแก้วสักใบได้ไหมครับ หนักเกินไปเราต้องเอา อ่า นี่ ในนี้เราก็เอาเฮ้ย ในถังขยะนี่แหละเหมาะมาก เอาของหนักๆใส่ไว้ฮะ แล้วเราก็มีแก้ว โอเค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 เอาละเอาเอ้ยลืมตักน้ำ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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา Prepper โอเคได้น้ำมาแล้วครับจำนวนจำนวนห้าถัง อ๋อถังมันไม่ต้องใช้แก้วนะเพียงแค่ว่าเราต้องมีพื้นที่เพียงพอสำหรับการเก็บน้ำ อืม ส่วนแสงแดด มันใกล้จะหมดเดี๋ยวผมลองดูวันพรุ่งนี้ว่าจะยังไงนะไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมโอเคเดี๋ยววันนี้เรานอนก่อนแล้วกัน sleep เย้ยเราลืมฮะ <laughs> ลืมไปแล้ววันนี้วันที่ห้าไม่ Oh my god Oh my god เดี๋ยวเราจะต้องรีบเคลียร์ของก่อนนะ ของอะไรที่เรามีเราต้องรีบเคลียร์ฮะ เก็บให้หมดอย่าให้มีพิรุธมันก็จะมีอยู่สามจุดที่เราต้องเก็บครับตรงนี้เก็บก่อน มับ <laughs> เก็บทั้งป้าย มับเฮ้ยเขายังไม่มาเขายังไม่มา เขายังไม่มาเก็บก่อนเลย มับ <laughs> วันนี้วันที่ห้าใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหมอะเขายังไม่มาเลยอะ ปกติเขาต้องมาแล้วดิหรือยังไงไม่ไรเดี๋ยวเรากินก่อนแล้วกันฮะระหว่างรอเขาไม่มาตอนเช้าเหรอวันนี้แล้วเขาจะมาตอนไหนวะไม่ไรฮะถ้าเขายังไม่มาเลยเราไปดูในส่วนของ Hunting ที่อัพอัปเดตใหม่กันมาดีกว่าไม่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่หว่ามันอยู่ใน ใน shop ฮะตรงนี้ Hunted เหยื่อเหยื่อเรามีแล้ว อ๋อตรงนี้เป็นสิ่งที่เราขายเหยื่อเรามีแล้วนะ แต่ตอนนี้ปัญหาเราคือเหล็กครับ เราจะซื้อเหล็กเพิ่มน่าจะซื้อที่นี่ปะเนี่ยมันแค่แค่สามดอลเองอะทำไมเราซื้อไม่ได้อ๋อมันเป็นเซลล์ถ้าซื้อจะเป็นตรงนี้ฮะแล้วเราจะไปหาเหล็กได้จากไหนอะไม่มี <laughs> ไม่มีบอกแค่ไม่มีเดี๋ยวตอนนี้เราจัดการรดน้ำต้นไม้ก็อุ้ยแสงแดดจะหมดแล้วทุกคนผมไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงกับมันดีฮะเจ้านั่นยังไม่มาเพราะว่าฝนมันตกแน่เลยผมคิดว่าเป็นไปได้ปะเอเจนซี่ยังไม่มาฮะส่วนต้นไม้ก็จะแย่แล้ว ต้นไม้จะแย่โอ้โห นี่นี่คือเก็บใช้ได้เลยปะ อยู่ไหนฮะ เอ้ยใช้ได้ครับรอดทุกคน คือมันคือมันไม่จำเป็นต้องการแสงแดดอะไรขนาดนั้นอะ เหมือนว่าแสงแดดที่มีจากวันแรกมันก็ค่อนข้างที่จะเพียงพอส่วนอันนี้เราต้องลดก่อนนะ ระหว่างนี้เราก็ปลูกปลูกเพิ่มแล้วกันคลิกแพน มับ โอเค แล้วเราก็ลดน้ำเลย มับตอนนี้ผม งง <laughs> งงมากทำไมเอเจนซี่ไม่มาฮะหรือว่าวันนี้ไม่ใช่วันที่ห้าไม่ไรฮะเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าตอนนี้เรามีอ๋อเรามี trap อยู่เดี๋ยวเราจะลองไปล่าสัตว์กันก่อนแล้วกัน วันนี้มันไม่ใช่วันที่ห้าหรอหรือว่ามันคือวันที่สี่ฮะผมอาจจะจำวันผิดตรงนี้แหละที่เป็น danger ที่เราจะต้องเข้าไปฮะ ไม่น่าจะมีอะไรอันตรายครับ อย่าไปกลัว โอ้ยน่ากลัวมันมันสลัวนะนะ มันเข้ามาปุ๊บสลัวปั๊บเลยทุกคน เก็บ ตรงเนี้ย เอ้ยของเยอะแยะเก็บทั้งหมด ดูดิมีอะไรบ้างมีเงินฮะแล้วก็มีดินผ้ามีพลาสติกด้วยเหรอแล้วก็กระจกผมโคตรชอบเลยกระจกฮะดีมาก ดีอ่ะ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  อืม เราจะต้องเริ่มด้วยการต่อสู้เหรอบ้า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  คลิกที่ Wolf to attack เอาจริงดิ เราไม่มีอาวุธอะไรเลยนะ กดคลิกซ้ายเพื่อ control block wolf attack หรือว่าหลบเหรอใช้เบ็ดใช้เหยื่อเพื่อสู้ขอให้โชคดีบ้าหรือเรายังไม่ได้ทำการลองล่าสัตว์เลยนะโอ้เดี๋ยวก่อนคุณมีเบสบอลเบ็ดไหมถ้าเกิดไม่มีควรหนี นี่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 ก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนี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  โอ้โอ้โอ้ยดีหมาป่าวิ่งช้าไป เบสบอลเบ็ดเหรอไม่รู้ว่ามีไหมเดี๋ยวเราดูก่อน <laughs> เราไม่ได้หยิบมาเราไม่ได้หยิบมาเราในถังขยะ ผมไม่รู้ว่าของที่อยู่ในถังขยะมันจะหายไปไหม โอ้ชิตของหายเป็นเรื่องแล้วทุกคนผมว่าตอนนี้เราควรที่จะสั่งกล่องก่อนเอาสีสีฟ้าแล้วกันน่าจะเข้ากับบ้านเราเทรดเลย โอ้ชิตมาซะเย็นเชียว อ๋อยมาแล้วมาแล้วไปเจอ <laughs> ทำไมมาเย็นจังครับคุณพี่ เอ้ย อ๋อใช่มันปกติดีทุกอย่างปกติครับไม่มีปัญหาอะไรเอ้ยอันนี้อันนี้เราไม่ได้เก็บนี่ว่า โอ้ชิต เราไม่ได้เก็บ เพราะเราเอาลงไปปลูก โอ้อันนี้ทุกอย่างปกติฮะข้างหลังไม่น่าจะมีอะไร สวยจัดเลยทุกคน อันนี้ก็ปกติฮะเราเรามาเขามาในเวลาที่แบบเราเผลอมากอะ คือผมออกประตูไปซื้อของ <laughs> ซูมเข้ามาฮะ ไม่เจอแผนหลบหนีแล้วครับผมผมเลิกทำการหลบหนีแล้วครับ อ่า ไม่มีป้ายแล้วไม่มีปะโถ ทำอะไรผมไม่ได้แล้วมีแค่ตรงนี้ลืมเก็บ ลืมเก็บเก็บไม่ทัน โดนอีกแล้ว โอ้มีป้ายอ่ะมีบันไดนะที่เขาเห็น ไม่รอด <laughs> โดนจับ โอ้ my god โหลด last save <laughs> เอาล่ะทุกคนเรากลับกันมาใหม่ เดี๋ยววันนี้นะ <laughs> เรารู้แล้วว่าเขาจะมาเย็น เดี๋ยวผมเก็บแผนก่อนช็อก ตอนนี้เก็บไอ้นี่ลงไปก่อน ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เขวมันเขวไปหมดเลย <laughs> มันเขวไปหมดแล้วตอนนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเสียง เสียงนี้ เสียงที่คุ้นเคย คุณลุงมาวะดูดิเราเราไม่ได้เผลออะไรไว้ไหม เผลอไหมไม่มี ไม่มีเก็บทุกอย่างดีฮะ โอเค ครั้งนี้ปลอดภัยแน่นอน อะไรวะ อะไรอะมี ลังตรงนี้เยอะเกินไปเหรอ เดี๋ยวเราจะไม่ผ่านนะเนี่ย มีบ้าแล้ว บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว มีพวกนี้เยอะเกินไปก็ไม่ได้ มีถังพวกนี้เยอะเกินไปเหรอ โอ้ my god เก็บเลย หุยอะไรอะฮะ ยังงงอะเอาจริงหงุดหงิดอันนี้ คุณลุงมาแล้ว โอเค เก็บเลยจ้า เราได้เหยื่อมาแล้ว แล้วเราก็เหมือนจะได้ของแถม เบสบอลเบ็ดไม่มีเบสบอลเบ็ดเอาจากไหนวะ เดี๋ยวเราลองสู้เท่าที่มีฮะ จัดไป ออกมาฮะ มา เราจะลองสู้ดูฮะ ไม่ยากหรอก อือ อือจะหนีไปไหน คลิกขวาเพื่อหลบหรอ หรือคลิกซ้ายเพื่อหลบ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ my god พูดจริงพูดเล่น พูดจริงพูดเล่น สามตัวไม่ไหว สามตัวไม่ไหว ถอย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  โอ้ยถอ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 ย เทียตัวเทียตัวเทียตัว เอ้ย เอา เอ้ย โอ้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 เออเออ สกรัมบอสกรัมบอถอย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 อุ้ยเจ็บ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 สกรัมบอ โอ้ชิตถอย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 โดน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  โอ้ชิตกลับก่อนนะกลับก่อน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  เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เรามีอาหารอยู่กินฮะเพิ่มเลือดทูน่าโอเคกินกินกินเฮ้ยมันใกล้ตายหมดแล้วทุกคนเราไม่มี baseball bat เราก็ไม่เป็นไร มือฮะ เจอตัวเดียวก่อนอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยหลบ หลบหลบ control shift shift หรือ control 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 หรือ shift shift หรือ control อะไรซ้ายสักอย่างอะไรซ้ายสักอย่างอ่า control control ฮะ อีกสามตัวมาฮะคือเราต้องสู้ใหม่นะเอาจริงๆแต่ไม่มีปัญหา อะจืบจืบจูก่อนจูก่อนจูก่อนเอ้ย อะจูอะจู เอ้ย เอ้ยอย่าตัวหลังมาเอ้ยเอาตัวหน้าก่อนถอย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 ไม่มีเบสบอลไม่มีเบสบอลไม่เป็นไร เราสามารถที่จะใช้อะไรไม่ได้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 ได้เอ้ยสกัมบอสกัมบอ โอ้ shit โอ้ shit บล็อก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 กด control เอ้ยได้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 เอ้ยเอ้ยคือเราต้องหยุดตีก่อนเพื่อจะบล็อกฮะเอ้ยบล็อก เอ้ยนี่ เอาบล็อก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 ไปบล็อกไปบล็อกเป็นหมาแล้วเอาบล็อกบล็อก ไอ้เยอะเอ้ย <laughs> มีอีกไหม มีอีกเหรอเดี๋ยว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 ค่อยคุยกันค่อยคุยกันค่อยคุยค่อยคุยค่อยคุย ค่อยค่อย โอ้ shit อีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียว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  ออกให้ไวออกให้ไว ออก โอ้ shit น่าจะเป็นกองสุดท้ายแล้วนะเพราะว่ามีหัวหน้าหมาเป็นจ่าฝูงหมาโอ้ my god จริงจังวะครับเนี่ยตอนนี้เราทำอะไรได้บ้างง่ายสุดก็น่าจะเป็นอันนี้เราก็ทำไปเลย อ๋อ โอ้ โอ้ย เป็นลมเฉยหมดวันฮะโอเคทุกคน ไว้เท่านี้ก่อนฮะเพราะว่าเห็นดูเหมือนง่อยอย่างนี้ก็แต่ว่าเขาไม่ยอมให้ผ่านไปได้ง่ายๆเลยจริงๆฮะเราก็ต้องไปหาเบสบอลดีกว่าน่าจะช่วยให้เราไปได้มากกว่านี้ไม่ก็ต้องหาอาหารมาปั๊มรัวๆโอเค ไว้เท่านี้ก่อนนะสำหรับ part นี้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับเดี๋ยวเราจะไปจัดการหมาป่าให้ได้เลย รอชมกันด้วยครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับกดไลค์ให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วยก็ดีครับบ๊ายบายจ้า